ตาแห้งไม่เพียงทำให้ปวดตาเท่านั้นนะครับ แต่ยังสามารถทำให้ความสามารถในการมองเห็นของเราลดลงด้วย จัดเป็นอีกโรคหนึ่งที่พบบ่อยเหมือนกันครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับโรคตาแห้งกับคุณหมอศักดิ์ชัยวงศ์กิติรักษ์ครับ อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ตาแห้งเกิดได้ยังไงครับ
โรคตาแห้งเนี่ยมีสาเหตุเกิดจากได้ประมาณ 3 สาเหตุใหญ่ๆนะครับสาเหตุแรกเลยสมัยก่อนเนี่ยเราจะทราบว่าคนสูงอายุเนี่ยจะตาแห้งนะครับโดยเฉพาะในผู้หญิงหลังวัยหมดประจำเดือนเนี่ย
ครับ ครับผม ครับ
เชื่อว่าฮอร์โมนมีส่วนหนึ่งที่ทำให้การสร้างน้ำตาลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นในผู้สูงอายุเนี่ยก็จะมีปัญหาตาแห้งอยู่แล้วตามอายุนะครับ
อืม ครับ
กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่ใช้ยาบางอย่างนะครับ
ครับ
คนที่ใช้ยาประจำเช่น คนเป็นภูมิแพ้ใช้ยาแก้แพ้
ครับ
นะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาตาแห้งเร็วกว่าอายุที่สมควร
ใช่ ครับ
นะครับ แล้วก็กลุ่มที่ 3 ซึ่งพบเยอะที่สุดตอนนี้ก็คือกลุ่มที่มีการใช้สายตา แบบไม่ถูกต้องนักนะครับก็คือใช้สายตาเยอะ
ครับ
ใช้สมาธิในการ เพ่งมองมากขึ้นนะครับ
อ
เช่นืเราใช้คอมพิวเตอร์นะครับงั้นกลุ่มนี้จะไปเจอในคนอายุน้อยลงนะครับก็คือคนในวัยทำงาน
ม อ๋อ ครับ
การใช้คอมพิวเตอร์ หรือการจ้องมองอะไรนานๆ จะทำให้การกระพริบตาของคนเราลดลง หรือในคนที่ต้องสัมผัสกับลมหรืออากาศร้อนมากๆ ก็จะทำให้น้ำที่หล่อเลี้ยงลูกตาคนเราเนี่ยมีการระเหยออกไป
ครับ ครับ
งั้นกลุ่มนี้ก็เป็นสาเหตุเยอะที่สุดที่พบในปัจจุบัน ก็เลยจะพบที่สำคัญคือจะกลับมาพบในคนอายุน้อยคนในวัยทำงานมากขึ้น
ครับ แล้วมันจะมีผลเสียยังไงครับอาจารย์
น้ำตาเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยให้ออกซิเจนสำหรับกระจกตาของเรา
ครับ
นะครับ นอกจากนั้นยังช่วยในการหักเหแสงทำให้ตาเราเนี่ยนอกจากดูแวววาวสวยงามแล้วยังช่วยทำให้การมองเห็นภาพดีขึ้นด้วย
อืม ภาพชัดขึ้น
ใช่ครับเห็นภาพชัด
ถ้าเกิดว่าตาแห้งก็คือเกี่ยวกับการมองเห็นแน่นอนว่าความสามารถในการมองเห็นลดลงอย่างที่ว่าไปใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วตาแห้งเนี่ยคือเราจะสังเกตอาการยังไงดีครับว่าเราเป็นโรคนี้แน่ๆเลย
อาการของโรคตาแห้งเนี่ยจะพบได้หลายแบบนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกชัดเจนเลยว่ารู้สึกมันเคืองตา เหมือนมันมีทรายอยู่ในตา
ครับ
นอกจากนั้นในผู้สูงอายุบางท่านนะครับ อาจจะมาบอกด้วยอาการซึ่งรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีน้ำเหนอะๆที่ตา
อืม
นะครับ บางคนเป็นโรคตาแห้งแต่มาบอกว่าน้ำตาไหล
อ่า
นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าตาของเราปกติเนี่ยต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งน้ำเนี่ยจะมีส่วนผสมที่พอเหมาะระหว่างเป็นเมือกกับเป็นน้ำ
อืม
นะครับงั้นถ้าสมมุติว่าตาธรรมดาเราก็จะไม่รู้สึกว่าเราเหนอะตา
ครับ
แต่ถ้าในผู้สูงอายุที่ส่วนผสมที่เป็นน้ำของน้ำตาเราเนี่ยลดลง อาจจะรู้สึกเหมือนมีเมือกเมือกติดอยู่ที่ตา
อืม
แต่เมื่อเอากระดาษหรือเอาผ้าเช็ดหน้าไปซับแล้วก็จะไม่มีน้ำตาไหลออกมาอีกใช่ครับ
ไม่มี
หรืออีกอาการหนึ่งที่พูดถึงเรื่องหน้าที่ในการช่วยการมองเห็นนะครับ
<laughs> ครับ
บางคนจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะบางครั้งอยู่รู้สึกว่าตามันพร่า นะครับ
อืม
ต้องหลับตาสักพักหรือกระพริบตาหรือไปล้างหน้า หรือหยอดน้ำตาเทียมแล้วดีขึ้น อันนี้ก็เป็นอาการอีกอันหนึ่งของโรคตาแห้ง
ครับ ครับ แล้วเรารักษายังไงอะครับ
ครับแนวทางการรักษานะครับ อย่างแรกเลยก็คงต้องมาดูก่อนว่าเอ๊ะเราเป็นตาแห้งเพราะสาเหตุอะไร
ครับ
นะครับ ถ้าเป็นเรื่องอายุมากก็คงช่วยไม่ได้นะครับ อันนั้นก็คงต้องปล่อยไป
<laughs>
ถ้าสมมุติเป็นจากเรื่องการใช้ยานะครับ เช่นเราใช้ยาบางประเภทอยู่ทานอยู่ประจำเช่นยาภูมิแพ้อาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมอว่าเอ๊ะเรามีปัญหาเรื่องตาแห้งจะเปลี่ยนเป็นยาชนิดอื่นหรือลดจำนวนยาลงได้ไหม
ยาภูมิแพ้ ครับ
นะครับถ้าเกิดจากเรื่องพฤติกรรมการมองเห็นนะครับ
อืม
ก็อาจจะต้องมาปรับพฤติกรรมของเราถ้าเราเป็นคนที่ทำงานในคอมพิวเตอร์กับคอมพิวเตอร์บ่อยๆก็อาจจะต้องฝึกที่จะต้องกระพริบตาบ่อยขึ้น
ครับ อืม
นะครับแล้วก็อย่าให้ลมพัดลมหรือลมแอร์เนี่ยเป่าโดนตาเราโดยตรงเพราะจะทำให้น้ำหล่อเลี้ยงลูกตายิ่งระเหยมากขึ้นอีกสาเหตุหนึ่งก็คือการขาดวิตามิน A
ครับ
นะครับการขาดวิตามิน A ก็จะมีผลทำให้ตาแห้งด้วย
ที่สำคัญอีกอย่างนึงครับอาจารย์คือเรื่องโรคตาแห้งนะครับคือคนอาจจะเป็นเยอะอย่างอาจารย์บอกแล้วเขาจะสามารถไปซื้อน้ำตาเทียมมาหยอดเองนี่ได้ไหมครับอาจารย์
โดยหลักการทั่วไปถ้าเป็นน้ำตาเทียมจริงๆเนี่ยเป็นยาที่ค่อนข้างปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงอะไร
อืม
นะครับคือการหยอดก็จะช่วยทำให้ตาชุ่มชื้นและก็สบายตาขึ้น
ครับ
นะครับแต่ว่าเหนืออื่นใดแนะนำว่าควรจะที่จะต้องได้ไปตรวจวินิจฉัยให้แน่ชัดกับจักษุแพทย์ซะก่อนว่าเราเป็นโรคตาแห้งไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงอะไรซ่อนอยู่แล้วเราไปเข้าใจผิดเอาเองว่าเป็นตาแห้ง
ครับ จากที่อาจารย์บอกว่าโรคตาแห้งสาเหตุส่วนใหญ่ของปัจจุบันคือเกิดจากการใช้งานสายตาที่ผิดปกติ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมอยากให้อาจารย์ฝากถึงการใช้งานที่ถูกต้องและก็การถนอมสายตากับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับอาจารย์
ครับปัจจุบันเรามีการใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับเทคโนโลยีมากขึ้นโดยเฉพาะคอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งของผู้ใช้คอมพิวเตอร์เยอะๆที่ทำให้เกิดโรคตาแห้งนะครับงั้นก็ฝากแนะนำว่าการใช้คอมพิวเตอร์ที่ดีเนี่ยก็คือโดยถนอมดวงตาด้วย ข้อแรกคืออย่าใช้ติดต่อกันนานเกินครึ่งชั่วโมงนะครับคือถ้าจำเป็นต้องเพ่งคอมพิวเตอร์ติดต่อกันเกินครึ่งชั่วโมงให้หยุดพักสัก 2-3 นาทีมองออกไปนอกหน้าต่างไกลๆเพื่อลดการเพ่งของดวงตา อันที่2คือให้ฝึกที่จะกระพริบตาบ่อยๆนะครับแล้วก็อย่าให้ลมแอร์หรือลมของพัดลมเนี่ยมาเป่าขณะที่เรานั่งทำคอมพิวเตอร์เพราะว่าจะทำให้ตาแห้งมากขึ้นนะครับก็นอกจากนั้นเนี่ยก็คิดว่าการใช้ คอมพิวเตอร์เท่าที่มีประโยชน์จำเป็นก็น่าจะช่วยให้
ครับ
เรารักษาดวงตาของเราไว้ได้ปลอดภัยจากโรคตาแห้ง
ครับอาจารย์วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับยินดีครับ
วันนี้เราก็รู้กันแล้วนะครับว่าสาเหตุส่วนใหญ่ของการเกิดโรคตาแห้งก็คือการใช้งานสายตาที่ผิดวิธีนั่นเองนะครับและเราก็รู้วิธีการป้องกันที่ถูกต้องจากอาจารย์ไปแล้วด้วยเพราะฉะนั้นก็นำข้อปฏิบัติที่อาจารย์บอกนั้นไปปฏิบัติกันนะครับ